สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นำเสนอที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีนะคะ เหมาะแก่การทำบ้านไว้พักผ่อนนะคะทำบ้านสวนก็ได้ค่ะ สบายๆนะคะทุกท่าน ที่ดินติดน้ำคลองท่าสารค่ะ พื้นที่ขนาด 1 ไร่นะคะ ราคา 2 ล้านบาท อยู่ใกล้กับม.เกษตร 5 กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดกำแพงแสน 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้เซเว่น CJ ในรัศมี 2 กิโลเมตรเช่นกันนะคะ มีที่ดินหลวงชายคลองเป็นที่งอกที่สามารถทำประโยชน์เพิ่มเติมได้อีกประมาณ 1.5 งานค่ะ เป็นที่งอกนอกโฉนดนะคะ ริมน้ำนะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะทุกท่าน ที่ดินติดน้ำจังหวัดนครปฐมนะคะ แปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ ติดคลองน้ำด้วยค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ 2 ล้านบาท พื้นที่ 1 ไร่ ไม่รวมพื้นที่งอกนะคะ สนใจนัดชมหรือว่าติดต่อสอบถาม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ